ใช่แล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในฉากที่สำคัญของการถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยมีผมทาโร่กับคัตสึเนี่ยยืนคอยคุ้มกันหรือว่าคุ้มครองโซเรียวมาริโอกับโอคุซังแต้วนะครับ และฉากนี้นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ล่องเรือกันอย่างสวีทกันถึงไปถึงสุดคลองด้วยเลยครับ
ครับ
อืม
แล้วทริปนี้ครับเป็นทริปพิเศษเพราะว่าเราจะพาผู้โชคดีทั้ง หก ท่านเนี่ย
ครับ
มาชมสถานที่ถ่ายทำจริง
ฮะ
ของละครเรื่อง The Rising Sun นะครับแล้วก็เรามีทริปพิเศษนะครับก็คือพาไปเที่ยวที่อื่นด้วย มาญี่ปุ่นแล้วครับ เราต้อง must go ครับไปด้วยกันครับ และที่สำคัญที่สุดครับ เรามีทีเด็ดเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยอ่า
อ่า
ไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ฟินกันไปแบบสุดก้อยสมเจตนารมณ์ที่แฟนๆ ช่อง สาม ลุ้นกันตัวโก่งเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการฉลอง สิบเก้า ปีเว็บไซต์ไทยทีวี สาม ดอท คอม ที่พาแฟนคลับย้อนรอยละครซีรีส์ฟอร์มยักษ์ The Rising Sun ไปดูดดื่มบรรยากาศแบบเต็มๆ ไกลถึงแดนอาทิตย์อุทัย กับบอดี้การ์ดคัตสึทาโร่หรือป๊อกคสวิทและสวิทเตชะภูวนนท์ที่ควงท็อปจรนในฐานะตัวแทนไทยทีวี สาม ดอท คอม ที่คว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายทีวีสามแฟนคลับอวอร์ดและผู้โชคดีอีก หก คน ไปตะลุยกันที่เมืองประวัติศาสตร์โบราณซาวาระ จังหวัดชิบะ ที่ทั้งสามหนุ่มและแฟนคลับก็ถูกจับใส่ชุดยูกะตะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศย้อนยุค และล่องเรือเหมือนกับทาเคชิและแพรวดาว ที่เคยได้สวีทหวานทะลุจอกันมาแล้ว ในเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน ก่อนแฟนๆ จะได้ร่วมสนุกกับการถ่ายรูปโพสท่าเก๋ๆ เพื่อเรียกคะแนนโหวตจากแฟนๆ ทางบ้าน และทริปนี้ยังได้ไปสักการะวัดนาริตะชินโชจิอีกหนึ่ง location ที่ได้มาถ่ายทำละครอีกด้วยค่ะ
เราจะมา ล้างมือนะครับ นี่ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอะไร
แต่ว่าคนที่น่าจะยินดีแล้วก็สนุกสนานที่สุดน่าจะเป็นเหล่าแฟนคลับอ่าเพราะว่าถือว่าเป็นทริปพิเศษแล้วก็พวกเราก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กันเลยทีเดียวฮะ
อ๋อ เราอยู่ที่เมืองซาวาระ
ฮะ ครับจังหวัดชิบะครับ
จังหวัดชิบะครับผมก็เป็นคลองที่ใช้ถ่ายทำจริงสถานที่จริงเลย
อ่า
ใช่ครับผม
แล้วก็พาแฟนคลับมาดูว่าสถานที่เกิดเหตุเกิดตรงนี้ที่เขามาพอดรักกันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้คือผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเล่ามาเป็นฉากๆให้ฟัง
อ๋อ อืม อ่าอ่าเรามา มาล่องความสนุกสนานเป็นความตื้นตันใจที่เราได้มาย้อนรอย
ความ เรียกได้ว่าขนาดแบบผมเองเนี่ยที่แบบว่าที่เราสองคนได้เคยมาถ่ายด้วยกันแล้วเนี่ยพอกลับมานี่ความรู้สึก ละครเนี่ยกลับมาเลยครับ
อินอินอิน
ใช่ครับ
นอกจากนี้กิจกรรม Exclusive Dinner Party ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์มอบให้กับแฟนๆ สามนักแสดงหนุ่มป๊อกสวิตท็อปก็ได้ขับร้องเพลง Cross Love เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งก็มัดใจแม่บ้านญี่ปุ่นกันซะด้วยสิแฟนๆ ยังได้ร่วมสนุกจัดโชว์สุดคาวาอี้ให้พี่ๆ ได้ชื่นใจอีกด้วย นอกจากได้เที่ยวสถานที่แม่เหล็กต่างๆ ในเมืองโตเกียวชมมนต์เสน่ห์ของภูเขาไฟฟูจิ เหินเวหากับเครื่องเล่นสุดเสียวที่ดิสนีย์แลนด์และฟูจิคิวไฮแลนด์ ทริปนี้ไม่มีอด เพราะได้ฟินกินของอร่อยเลิศสุดหรูอย่างบุฟเฟ่ปิ้งย่าง ย่านชินจูกุที่มีเชฟกระทะเหล็กมาเสิร์ฟให้ บุฟเฟ่ชาบู เซตอาหารค่ำปูหอมหวาน ล้นอิ่มเอมไปด้วยความสนุกสุดฟินและอิ่มท้องโออิชิกันสุดๆไปเลยค่ะ
แทนนะคะก็ขอบคุณช่องสามนะคะที่ทำให้เราได้ร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็สนุกมากเลยค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทำมาทั้งหมดนะคะ
อยากให้ทุกคนนะคะได้ติดตามละครต่อไปด้วยนะคะรอยฝันตะวันเดือดเนี่ยก็ถือว่าได้มาพบเมืองประวัติศาสตร์ที่มีอาคารสวยงามมากเลยค่ะ
เอาละครับ ก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพวกเราจนหนำใจกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปอัปเดตข่าวบันเทิงใหม่ๆกันบ้างแล้วละครับ ไปชมกันนะครับ
ไปครับ
เข้มข้นมากๆเลยนะครับ
ได้
ใช่ไหมครับ ท่านองครักษ์ทั้งสอง เฮ้ย
เฮ้ย เราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
さよなら。